คำเตือน รายการนี้เป็นรายการที่ไม่เหมาะสม มีเนื้อหารุนแรงโปรดพิจารณาในการรับชมด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องทานุกิปังปังนะคะ กับกีกี้คนเดิมคนสวยคนนี้นะคะ <laughs> อ้อยหลงตัวเองไปหนึ่งกลุ่ม นะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาปั่นสล็อตค่าย พี จี สล็อตเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือในกลุ่มบอกว่าเกมนี้กำลังแตกนะคะ มันเป็นช่วงโบละเวลาโบนัสไทม์ทุย <laughs> อ่ะเข้าเกมกันก่อนเลยนะคะ มาดามมาเกานะจ๊ะ นี่หน้าตาเกมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่านว่าอะไรไม่รู้เรียกไปงั้นแหละ <laughs> อ่ะ ก็นะคะ วันนี้เรามีทุนหนานะคะ ขอเริ่มต้นที่เบ็ดสามสิบเนาะ กรุบกรุบ ทุนพันแปดอะ เออ หมุนเองไปก่อนนะคะ หมุนเองไปก่อน ดูคอมโบซิว่ามันจะได้ไหม เจมา เออ สวยอยู่ <laughs> เออ วายมาแต่ไม่ได้ใช้แล้วหนึ่ง ก็นะคะ หากำไรกินขนมแป๊บนะคะ ไม่มีอะไรหรอก <laughs> เคมาสวยๆคิวหนึ่งมา อือหือ ไม่ลง ยังไม่มา รู้สึกว่ายังไม่มานะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สำหรับใครที่สนใจที่จะเล่นตามกิกกี้นะคะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ ตรงคอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ให้เลยค่ะ แอดไลน์แล้วก็ทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ ไป ก็เงียบแต่ละบัดนี้ <laughs> เงินเหลือพันสามแล้วปะ มาบายบายสวยๆ เออ กระเป๋าเงินนั่นเอง เคมา เออ ได้อยู่ อือหือ สวยๆ เงียบ ยังเงียบอยู่หรือว่าไม่ถูกกับเบ็ด เออ ลุ้น scatter ตัวหนึ่งจ้า มาไหม มาเถอะ เออ ขอได้ <laughs> ฟรีสปิน สิบห้า ครั้งนะคะ อีเกมนี้ได้เยอะจังเลยวะ ไป สวยๆ คิว อือหือ ได้อยู่ ไฟแตก คิวเต็มจอจ้าทีนี้ สวย คูณ สามพันสอง อื้อหือ เลือด ได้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  มันปังอยู่ด้วยสาว เท่าไหร่ big win พันกว่าๆนี่แหละ mega megawin พันสี่เก้าสิบสอง โอเค ยังเหลืออีกตั้งสิบสี่หมุนน่ะ อืม คอมโบแรกก็กระฉูดแล้วแม่ สวยๆ ขอแบบบ้างใหญ่ๆอีกต่อได้ปะ <laughs> เอาแบบอิ่มเอมน่ะ อือหือ อย่าบอกนะว่าจะได้แค่บ้างเดียวแล้วก็เงียบ <laughs> ไม่เอานะ แบบนี้ไม่เอานะ เออ ได้ลูกเต๋าอยู่สวยๆ ไป คือเงียบปะเนาะ เออ ไม้แตก ไม่ได้ใช้หรือเปล่า เออ ได้ใช้อยู่ เอ้า ได้เทื่อเดียว <laughs> ปากแห้งนะคะ ช่วงนี้แบบไม่ ไม่ค่อยสบาย โอเค เหลือสองหมุนสุดท้ายแล้ว นะคะ อืม โอ้โห นึกว่าจะฟรีในฟรีต่อแม่ บรรลัย โอเค เหลือหนึ่งหมุนสุดท้ายนะคะ เงินรางวัลรวมเท่าไหร่เอ่ย ตอนนี้ เท่าไหร่เนาะ สองพันหก สองพันหก เก้าสิบสี่ โอเค ก็ถือว่าได้อยู่นะคะ คอมโบโอเคอยู่ เบ็ดสามสิบเนาะ เงินขึ้นมา สามพันเจ็ดร้อย แล้ว เลือด กำไรนิดๆ หน่อยๆ ก็ถือว่ากำไรนะคะ เดี๋ยวเราจะปรับเบ็ดนะคะ ปรับเบ็ดเพิ่มขึ้นนิดนึงเนาะ ลองเล่นเลขทีละขึ้นทีละสามดีป่ะ โอเค พูดกับใครวะ <laughs> พูดกับตัวเองนะคะ พูดกับตัวเอง <laughs> โอเค ปรับไปที่หกสิบแล้วกัน ไป ดูซิว่ามันจะเงียบเหงาไหม โอเค ก็ยังไงนะคะ ถ้าใครชอบคลิปกิกกี้ก็ขอกำลังใจเป็นการกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อไปนะคะ ใครไม่มีตังค์เล่นก็มาดูกิกกี้เล่นก็ได้นะคะ <laughs> ก็สนุกไปอีกแบบเนาะ การพนันก็เป็นสิ่งไม่ดีนะคะ แต่ก็เป็นรายได้เสริมทางหนึ่งนิดนึง ขึ้นอยู่กับดวงด้วยแหละ <laughs> มีได้มีเสียนะคะ แต่คลิปนี้ก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ขวบก็ให้พ่อแม่เล่นให้ดูด้วย <laughs> ล้อเล่นนะคะ หยอกหยอกเอออย่าลืมนะคะ อย่าลืม หรือใครมีเทคนิคดีๆ เกมดีๆ ที่แบบแตกปังๆอย่างนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ว่าอยากเล่นเกมไหนให้ดู เอ้า scatter ต้องเข้าแล้วป้า bet ห้าสิบ อืม มาจ้ะ เข้าเม็ดแรกเลย diamond diamond scatter อ่ะ bet ห้าสิบขอปังๆ สีไดมาเนาะมาเค อือหือ ตัวแพงยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะคะ เท่าที่ดู ได้แต่ตัวเบาๆ จิบจิบเดี๋ยวว่างๆก็จะมาไลฟ์สดให้มันบ่อยขึ้นนะคะทุกคน กดติดตามไว้เลย ใครยังไม่กดติดตามนะ ต้องกดแล้วนะจังหวะนี้ เออ ลูกเต๋าสวยๆ คิวมา อืม ได้สิบอยู่ไว้แตก ไว้แตก เออ ได้ใช้ไหม ได้ใช้ครั้งเดียวอีกแหละ <laughs> คูณแปดแล้วจ้าตอนนี้ เออ เลิศสำหรับใครที่สนใจเข้ากลุ่มสล็อตนะคะ แอดไลน์ตรงลิงก์ปักหมุดได้เลยนะคะ ใต้คลิปนะ แอดเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะคะ เข้ามาพูดคุยในกลุ่มสล็อตโบนัสไทม์กันค่ะ โอเค เหลือสองหมุนสุดท้ายแล้ว ก็จบจากนี้ก็คงไม่ไปต่อนะคะ เพราะว่าเราได้กำไรแล้ว มันค้าง auto ไว้อยู่นิดนึง <laughs> ได้กำไรมา ตอนนี้เงินขึ้น สี่พันเก้าร้อย เนาะ เออ จบเงินรางวัลรวม หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ ได้น้อยกว่า bet สามสิบอีก เออ ก็กำไรมา สามพัน นะคะ พกเงินมา หนึ่งพันแปดร้อย กำไรขึ้นมา สามพัน เนาะ ก็สำหรับวันนี้ถือว่าโอเคแล้วเนาะ ถ้าไปต่อก็กลัวจะหมดตูดนะคะทุกคน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Down.